สวัสดีครับก๊อฟฟอร์ดครับวันนี้นะฮะก๊อฟอยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับก็วันนี้นะครับจะเป็นคลิปที่ก๊อฟมาถ่ายเนี่ยนะครับก็ต้องบอกก่อนเลยนะจะเป็นเกี่ยวกับการมาอัปเดตเนาะนะครับเรื่องของตัวแอปพลิเคชัน FordPass นะครับอย่างนั้น คนที่กำลังสนใจ Ford อยู่นะครับหรือคนที่ได้รถ Ford แล้วนะครับนี่ยิ่งพลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวก๊อฟจะพาไปดูนะครับเรื่องของตัวแอปพลิเคชันที่ทาง Ford ปล่อยอัปเดตมาใหม่นะครับวันนี้วันที่ 24 เนาะ24 เดือน 10 นะครับบางท่านอาจจะได้อัปเดตแล้วตั้งแต่เดือนที่แล้วนะลูกค้าผมนะครับอัปเดตตั้งแต่เดือนที่แล้วตอนแรกยังคิดอยู่เลยว่าวิพี่ไปทำอะไรมาทำไมมันใหม่จังใช่ไหมครับปรากฏว่าเขาก็บอกอัปเดตปกตินะครับตอนแรกผมนึกว่าเขาอัปเดตไล่อัปเดตตั้งแต่ iPhone นะ เพราะมันของอเมริกาเหมือนกันปรากฏว่าไม่ใช่นะครับมาเจอลูกค้าในคาขับเขาก็บอกว่าของเขาเป็น Android นะครับได้อัปเดตแล้ว เครื่องผมยังไม่อัปเดตเลยนะแต่น้องที่บริษัทเนี่ยนะครับได้อัปเดตแล้ว เนาะผมก็เลยมาทำคลิปนี้ให้ทุกท่านได้ชมนะครับก่อนไปรับชมนะครับฝากลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID Line ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องก๊อฟไว้นะครับก๊อฟไม่ได้มีแต่รีวิวขายรถนะไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งมาใหม่ การเปรียบเทียบรถการใช้รถการดูแลรถก็มีหมดนะครับเปิดกระดิ่งไว้ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ใครรับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกอยากเข้าไปดูคลิปก่อนหน้านี้ก็เข้าไปที่ช่อง Channel YouTube กับ โปรโมชั่น Ford นะครับคลิกไปที่เมนูวิดีโอ <coughs> นะครับก็จะมีคลิปอยู่นะไล่อยู่นะครับก็ลงคลิปแทบทุกวันแหละครับแล้วก็กดไปที่ playlist นะครับก็จะแยกหมวดหมู่ไว้ให้แล้วนะครับว่าหมวดหมู่ไหนเป็นอะไรยังไงนะฮะหรือกดที่ชุมชนก็ได้นะครับก็จะมีข้อความที่ก็พิมพ์เกี่ยวกับการอัปเดตเอาไว้แหละเนาะ ก็อ่ะ เดี๋ยวก็พาไปชมเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวก็ปลดรหัสก่อน แป๊บนึงนะครับ ต้องบอกก่อนนะเราไม่ใช่เจ้าของเครื่องนะแต่เราตั้งใจมาทำให้เราศึกษามาแล้วอันนี้นะครับก็คือเครื่องเนาะ ถ้า ใครได้อัปเดตนะครับก็เข้าไปที่ Play Store App Store นะครับก็แล้วเขาก็จะมีให้อัปเดตนะนี่ตอนอัปเดตมาใหม่ปุ๊บหน้าตาเป็นงี้ เห็นไหมนะครับหน้าตาเปลี่ยนไปใช่ไหมครับ หน้าตาเปลี่ยนไปแล้ว หน้าแรกนะครับก็ หลักๆเลยก็จะเป็นตัวรถเนาะแล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนไปก็จะเป็น เรื่องของระดับน้ำมัน นะครับเนี่ย น้ำมัน 11% วิ่งได้อีก88กิโลเป็นรูปรถนะครับแล้วก็หลักๆเลยเนี่ยนะครับเกี่ยวกับการสตาร์ทรถล็อกรถปลดล็อกรถเปลี่ยนไปแล้ว นะครับตำแหน่งที่ตั้งรถนะครับก็จะมาอยู่ที่เมนูรถยนต์แล้วนะครับตอนนี้เมนูข้างล่างเห็นไหมมันจะเหลืออยู่แค่2อันแล้วนะเหลือแค่รถยนต์กับบริการเนาะการสตาร์ทรถกำหนดเวลาก็คือสตาร์ทล่วงหน้านะครับแล้วก็การตั้งค่าก็อยู่ตรงนี้ครับความ ผมว่ามันสวยขึ้น เนาะนะครับแล้วก็ไม่ต้องกดค้างแล้วเราจะปลดล็อกเราก็กดทีเดียว นะครับเป็น one touch แล้วถึงเวลาปุ๊บเขาก็จะเนี่ยปลดล็อกแล้วนะครับเร็วไม่เร็วนะครับขึ้นอยู่กับสัญญาณเน็ตเนาะนี่ ล็อกรถนะครับ เห็นไหม นี่มีโชว์อยู่ นะครับสตาร์ทรถแล้วก็แค่สไลด์ไปครับ นี่คือเมนูใหม่นะ ฟอร์ดทยอยปล่อยนะครับทยอยปล่อย นะครับทยอยปล่อยนี่เห็นปะขยายได้นะครับสตาร์ทรถเนี่ย15นาทีขยายก็อีก15นาทีเป็น30นาทีนะครับคือสตาร์ทรถได้นานสุดแต่ตอนเราขยายเนี่ยนะครับเท่ากับว่า ในการสตาร์ทครั้งนี้เท่ากับเราจะใช้สิทธิ์ทั้ง2ครั้งเนาะเพราะเรื่องของการสตาร์ทได้2ครั้งต่อ1การใช้งานก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับตอนเราดับรถก็ สไลด์อย่างเงี้ย นะ ดับแหละนะรถยังสตาร์ท2ครั้งเหมือนเดิมนะครับสตาร์ทผ่านแอปได้2ครั้งครั้งที่3จะสตาร์ทไม่ติดนะครับต้องไปรีเซ็ตที่รถโดยการไปกดปุ่ม Push Start ที่รถนะครับมันก็จะกลับมาสตาร์ทได้2ครั้งเหมือนเดิม การสตาร์ทล่วงหน้าเนี่ยครับก็ทำได้1ครั้งนะครับแล้วก็ต้องรีเซ็ตเหมือนเดิมเนาะอันนี้เห็นไหมเอ่ย นะ มาดูเมนูด้านบนก่อนไปดูบริการรถจะเป็นแบบนี้ นะครับ ตัวรถก็จะเป็นแบบนี้กดที่รถนะครับก็จะเลือกรถได้ นี่เห็นปะ เราก็จะเลือกรถได้เนาะ นี่ ใช้งานได้ครับเพิ่มรถได้นี่เป็นเหมือนโชว์รูมเราอยู่ข้างบนเลยเห็นไหมคันนี้ น้ำมัน 100% วิ่งได้690 โลเองนะครับอัตราการบริโภคก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าแต่ละท่านใช้นะครับคันนี้ติดเครื่องอยู่เห็นไหมครับเขาจะบอกอย่างนี้เลยนะ ฮะ นี่ดูนะ เห็นไหมครับคันนี้จอดอยู่จอดดับเครื่องอยู่ เนาะก็เป็นเหมือนโชว์รูมนะครับอันบนเนี่ย นะตรงปลายนิ้วชี้ครับนะครับแล้วก็รูปคน นะครับตอนมีข้อความก็จะมาอยู่ที่ศูนย์ข้อความตรงนี้ นะครับศูนย์ข้อความอันนี้ก็ออกไปศูนย์ข้อความตรงนี้นะครับพวกนี้ก็ข้อมูลบัญชีอันนี้ผมไม่เปิดเผยนะครับเพราะว่าเป็นเครื่องของน้องที่บริษัทเนาะ เรามาดูการบริการครับข้างล่างนะครับกดคลิกเข้าไปนะครับรถที่มีตัววัดแรงดันลมยางนะครับก็จะโชว์อยู่ที่หน้านี้อายุน้ำมันเครื่องนะครับเนี่ยเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ก็จะอยู่ที่หน้านี้นะครับอันนี้เราตั้ง นะครับเรื่องของตัว Favorite ไว้ที่ชื่นชอบก็ฟอร์ดพระประแดงครับแน่นอนเนาะ นะครับการนัดหมายเข้าบริการเราก็นัดได้การใช้งานยังเหมือนเดิมนะครับเรื่องเกี่ยวกับการนัดหมายนะครับก็มีโชว์อยู่ แต่ว่าผมว่าเมนูมันดูสวยขึ้นดูเรียบร้อยขึ้นเนาะ นะครับข้าวหน้านี้อาจจะนานหน่อย นะครับ เอารอเลย เน็ตไม่มี <laughs> เน็ตไม่มี นะครับเนี่ยถ้าเกิดเน็ตมันช้ามันก็จะ ต้องรออย่างเงี้ยแหละครับ ก็มันจะเป็นเกี่ยวกับการนัดหมายเหมือนหน้าเดิมอะครับก็หน้ารับบริการเหมือนเดิมแหละนะครับถ้าเกิดใครเคยใช้อยู่แล้วนะ นี่ไม่มาจริงๆอันนี้ไม่มีเน็ต นะ ช่วยเหลือฉุกเฉินก็คือกดเข้าไปแล้วก็กดโทรออกได้เลยนะครับกดเข้าไปแล้วก็โทรออกได้เลย เนาะนี่แล้วก็มีเรื่องของเกี่ยวกับการแจ้งเตือนนะครับเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะมันมาไหมทำไมมันไม่มา สัญญาณเน็ตไม่ดี โหลดแล้วไม่มา ถ้าเกิดเข้ามาในหน้านี้ก็จะมีเกี่ยวกับว่าเราจะนัดหมายอะไรครับนัดหมายเข้าบริการ นัดแบบ Peace of Mind นัดให้ไปรับรถอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นเนี่ยเห็นไหมจองบริการเหมือนเดิมอะครับ เนี่ยเราก็จองได้เราจะทำอะไรก็เข้ามาดูนะครับในนี้มีค่าใช้จ่ายอยู่เนาะครับนี่ เห็นไหม ง่ายขึ้นอ่ะ ผมชอบตรงมันเลื่อนสตาร์ทไปแล้วก็ ดับเครื่องกลับแล้วก็ปลดล็อกไม่ต้องกดแช่แล้วแล้วก็จะมีบอกด้วยนะ แผนที่ก็มีบอกไงตำแหน่ง เห็นไหม นี่บีบแตรอยู่ในแผนที่นะครับตอนแรกมันจะไปอยู่ในหน้าแรกใช่ไหมครับตอนนี้บีบแตรก็อยู่ในแผนที่แล้ว นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นเรื่องของ นาฬิกา นะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่ ก็แน่นอนครับพวกนาฬิกาก็ใช้งานได้นะครับก็สามารถที่จะบอกได้นะครับ น้ำมันที่วิ่งเนาะตอนนี้เราอยู่ที่คันไหนปลดล็อกล็อกรถก็กดได้จากนาฬิกานะเห็นไหม นะครับ ตำแหน่งบีบแตร นะครับทำได้ เนาะ ก็ตอนนี้ต้องบอกก่อนนะครับ ว่ามันไม่ได้ใช้ได้แต่ Apple Watch แล้วนะครับถ้าแต่ก่อนเนี่ยนะครับคนที่จะใช้ เกี่ยวกับนาฬิกาได้เนี่ยต้องเป็น Apple Watch เนาะนะครับอย่างที่ก๊อฟให้ดูเมื่อกี้แต่ในความเป็นจริงตอนนี้ครับไม่ว่าคุณจะเป็น Android คุณจะเป็น Apple ใช้ได้แล้วเหมือนกันหมดนะครับส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้อัปเดตนะครับอดใจรอกันนิดนึงนะครับอดใจรอกันนิดนึงผมคิดว่าการที่ปล่อยทยอยอัปเดตอย่างเงี้ยนะครับ เป็นเรื่องของความเสถียรแหละนะครับถ้าเกิดเราปล่อยปึ้ง แล้วตอน มีเอฟเฟกต์อะไรใช่ไหมครับมันก็จะเป็นวงกว้างเพราะว่าคราวที่แล้วที่ Ford ปล่อยอัปเดต Ford ก็ปล่อยแบบนี้นะค่อยๆปล่อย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 มันก็เสถียรกว่าก็คลิปนี้ก็มาทำให้ดูนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับ คนที่กำลังตัดสินใจจะซื้อรถเฮ้ย การซื้อรถคันหนึ่งมีลูกเล่นแบบนี้นะครับ ก็จะได้รู้หรือท่านใดที่ออกรถมาแล้วนะครับ แล้วเป็นเมนูตัวใหม่ก็จะได้รู้หรือท่านใดที่กำลังรอการอัปเดตอยู่ก็จะได้รู้นะครับ ยังไงนะครับ ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์ครับ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ ฟอร์ดอย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะ เบอร์โทร ID Line ก็ขึ้นไว้แล้วนะครับ คลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ